ที่จังหวัดภูเก็ตก็เช่นเดียวกันนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมการโดยสารช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมการโดยสารด้วยมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนรถพร้อมคนพร้อมเทศกาลปีใหม่ 2567 สำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตเตรียมความพร้อมการโดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ตามมาตรการของกรมการขนส่งทางบกรถพร้อมคนพร้อมช่วงระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ถึง 4 มกราคม 2567 โดยมีการเตรียมความพร้อมการตรวจสภาพรถโดยสารและระบบ GPS ประจำรถโดยสารแต่ละคัน สามารถเชื่อมต่อข้อมูลการเดินทางได้ทั่วประเทศ และมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์การเดินทางตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนคนขับรถโดยสารก็จะมีการตรวจสอบใบอนุญาตขับรถ การพักผ่อน ชั่วโมงการทำงาน และห้ามใช้สารเสพติดและแอลกอฮอล์ก่อนปฏิบัติหน้าที่
นายอัจฉาบัวจันทร์ขนส่งจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขณะนี้ได้เตรียมรถเสริมเพื่อรองรับการให้บริการแก่ประชาชนในช่วงวันหยุดยาวพร้อมขอความร่วมมือผู้โดยสารให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางและหากพบเห็นความผิดปกติระหว่างการเดินทางสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่จะ ใช้บริการของรถโดยสารประจำทางในการเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่ากลับภูมิลำเนานะครับอันนี้ทาง กรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ต เราก็ได้มีการบูรณาการกันทั่วประเทศนะครับในการที่จะ มอนิเตอร์หรือดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการเดินทางโดยเฉพาะในเรื่องของ รถและก็ผู้ขับรถนะครับซึ่งอันนี้เราก็ได้มีมาตรการในการที่จะมารองรับในส่วนตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสภาพความพร้อมของรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสภาพความพร้อมของคนรวม ถึงการติดตามในเรื่องของการใช้ความเร็วของรถตลอดเส้นทางนะครับ